สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันอังคารทุกท่านนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับผู้ที่เกิดวันอังคาร ประจำวันที่ 1-8 มีนาคม 2564 สัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมนี้มีสิ่งใดที่ดี มีสิ่งใดที่จะต้องเฝ้าระวังกันบ้าง เดี๋ยวคนวันอังคารมาติดตามรับฟังและรับชมได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกคนวันอังคารว่า อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe หรือว่าสามารถคอมเมนต์ส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอคนวันอังคารเนาะช่วยกดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วย อย่างน้อยคนละ 1 แชร์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วส้มมาก็ต้องย้ำก่อนว่า ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฟังเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับส้มมะก็สามารถที่จะทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ราคาเริ่มต้น 3 คำถามทั่วไป 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท ดวงความรักเน้นๆเฉพาะเจาะจงก็ 3 คำถาม 99 บาท รายละเอียดอยู่ในแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์คำว่าส้มมะพยากรณ์ตรงตัวมาได้เลย ส้มมะยินดีให้บริการนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ขออนุญาตฝากร้านจากผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนช่อง Somma Taro นะคะ หินนำโชคเสริมดวงชะตา สามารถทักแชท Facebook Jinnimeehin หรือ Instagram Jinnimeehin เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวส้มมะจะพิมพ์แฮชแท็กติดไว้ใต้คลิปนี้ เป็นหินราคาหลักร้อย ซึ่งมีความสวยมาก เป็นหินจริงๆไม่จกตานะคะ เสริมเสน่ห์ เสริมดวง เสริมกำลัง แล้วก็เสริมเรื่องเงินทองโชคลาภ อันนี้เป็น Tiger Eye แบบว่าสวยมากๆ เป็น3นักษัตริย์นะคะ เป็น3กษัตริย์เนาะก็สามารถที่จะแจ้งวันเดือนปีเกิดนะคะ พิมพ์ไปในกล่องข้อความของเพจจินนี่มีหินเนาะ แล้วแอดมินเนี่ยจะเลือกหินที่เหมาะสมกับคุณ กับธาตุของคุณ หรือถ้าใครสนใจอยากได้แบบไหนเน้นเรื่องอะไรการเงินการงานความรัก หรือสุขภาพสามารถที่จะแจ้งความจำนงกับแอดมินได้เลย ย้ำว่าราคาหลักร้อยเท่านั้นแต่สวยถูกใจแล้วก็ให้พลังงานบวกจริงๆส้มมะ confirm นะคะ สำหรับคนวันอังคาร ในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์จะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันเป็นการเดินทางแล้วดีนะ โดยเฉพาะคนที่มีเรื่องของการติดต่อต่างชาติ ติดต่อต่างถิ่นแดนไกล ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ใครที่เป็นนักธุรกิจเล่นหุ้นลงทุน ดวงตอนนี้ดวงของคนวันอังคารเป็นดวงเจ้าสัวนะ ดวงเจ้าสัวหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนนะคะ แต่มันเป็นเงินที่ได้มาจากความอดทนความพยายาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสัปดาห์นี้จะมีลาภยศสรรเสริญเกิดขึ้นกับคนวันอังคารแน่นอน แต่มันเป็นความสำเร็จ ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ หลังจากที่คุณต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรค ผ่านระยะเวลามานานพอสมควรแล้ว แต่ด้วยความที่ว่านะสู้ไม่ถอยจริงๆ เป็นวินาทีมงลงสำหรับคนวันอังคาร คุณมีเกณฑ์จะได้รับความสุขและความสำเร็จอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ใครที่กำลังท้อ ใครที่กำลังเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าชีวิตมีปัญหาเยอะจัง หรือมีแต่เรื่องให้แก้ไขตลอด คือคนวันอังคารนะเลขประจำตัวของคนวันอังคารมันคือเลข3เลขดาวอังคารเนาะ คือดาวอังคารมันเป็นดาวนักรบค่ะคุณผู้ชม ดาวอังคารเป็นดาวนักรบ นักรบกว่าจะทำอะไรได้สำเร็จ มันต้องต่อสู้ มันต้องฝ่าฟัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนวันอังคารเป็นคนสู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น สู้อีกนิดนึง สู้ไม่ถอย ความสุข ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครที่ไฟสอบงานราชการหรือสอบแข่งขันอะไรใดๆก็ตาม คุณกำลังจะได้นะ คุณกำลังจะสำเร็จ ความสำเร็จอยู่ไม่ช้าไม่ไกล ภายในอาทิตย์นี้อาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามา ใครตกงานว่างงาน คุณมีเกณฑ์จะได้งาน แต่อาจจะเป็นงานที่มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ให้ผลประโยชน์และค่าตอบแทนดี ส่วนใครที่อยากจะเปลี่ยนงาน ส้มมะอยากบอกว่าตอนนี้เรื่องของการเปลี่ยนงานอาจจะยังไม่ได้เด่นชัด อาจจะต้องปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่างให้เสร็จสิ้นก่อน เพราะว่าดวงเนี่ยมันเหมือนจะต้องรอ หรือมันมีเรื่องของอุปสรรคให้สู้ให้ฝ่าฟันก่อน แต่ท้ายที่สุดอาจจะไม่ได้ตัดสินใจลาออกก็ได้ เพราะมันมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการเพิ่มเงินเดือน ส่วนเจ้าของธุรกิจกิจการเน้นไปที่งานต่างชาติหรืองานออนไลน์โดดเด่น หรือใครที่เป็นนักลงทุนเล่นหุ้นหรือทำธุรกิจออนไลน์หรือเป็นพวกโลจิสติกนำเข้าส่งออกหรือเกี่ยวกับเรื่องของการ Import Export ต่างๆเกี่ยวกับการต่างประเทศอันเนี้ยประสบความสำเร็จดีหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการเช่าเหมาลำเรือสำราญหรือธุรกิจนำเที่ยวบางพื้นที่จริงๆก็เริ่มกลับมาฟื้นตัวคนเริ่มท่องเที่ยวกันมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่อยู่ในแถบชายทะเลนะจ๊ะขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนในเรื่องของความรัก จริงๆสำหรับความรักคู่ไหนที่มีปัญหาความอยากเอาชนะกันมาก่อนหน้านี้ฟาดฟันกันตลอดเลยต่างคนต่างไม่ยอมกันหรือบางคู่เนี่ยเป็นคู่ที่พูดจาไม่ค่อยเพราะไม่ค่อยไพเราะอ่อนหวานเลยมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามีแต่เรื่องแต่ราวให้เถียงกันหรือมันเป็นเรื่องที่รู้ว่าเธอก็ไม่ยอมฉันฉันก็ไม่ยอมเธอต่างคนต่างไม่ยอมกันมันก็มีอารมณ์โกรธเคืองกันบ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วว่า เวลาจะเยียวยาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดี สถานการณ์มันจะกลับมาดี หรือบางคนวันอังคารเนี่ยการง้อกันเนี่ยอาจจะต้องใช้เงิน บางคนงอนแฟนแฟนอาจจะง้อด้วยเงินก็ได้ หรือบางคนที่มีกำลังจ่ายอาจจะต้องง้อแฟนแล้วจ่ายเงินให้แฟนเป็นการง้ออะไรเงี้ย แต่โดยรวมถามว่าความรักสำหรับคนวันอังคารยังดีอยู่ไหม โดยรวมไพ่ก็ไม่ได้บอกว่ามีการเลิกลาหย่าร้างนะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนวันอังคารก็คือความโรแมนติก โดยเฉพาะ คนที่เดินทางอยู่ตลอดเวลา หรือคนที่แฟนอยู่ไกลกัน ส้มมะคิดว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราเป็นคนโรแมนติกแสนหวาน การที่เราพูดจาไพเราะเสนาะหูเนี่ยมันสามารถที่จะเติมเต็มกำลังใจให้กันและกันได้ เพราะฉะนั้นพูดดีๆอ่อนหวานกันให้เป็น แล้วก็พูดจากันให้มันไพเราะเสนาะหูนะจ๊ะ ต่างคนต่างก็จะได้มีกำลังใจ บางครั้งคนวันอังคารปากไม่ตรงกับใจไง แล้วมันรู้สึกว่าทำยังไงล่ะ พอปากไม่ตรงกับใจหรือบางทีปากแข็งสุดท้ายมันก็เป็นทุกข์นั่นแหละ พูดจาดีๆบ้างนะจ๊ะ ส่วนคนโสด จริงๆคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักจากการเดินทาง แต่ส้มมะจะบอกว่า ความรักสำหรับคนโสดวันอังคารเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่าย มันเป็นความรักที่อาจจะมีอุปสรรค แล้วก็มันเป็นความรักที่ต้องใช้เวลา เรื่องบางเรื่องสำหรับคนโสดวันอังคารอาจจะใช้ในเรื่องของความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ เรื่องบางเรื่องก็จำเป็นจะต้องใช้เหตุผลควบคู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้ามีคนดีๆเข้ามาในชีวิต จะเป็นเศรษฐี จะเป็นเจ้าสัว จะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ หรือจะเป็นคนที่มีฐานะดีกว่าคุณ ลักษณะจะเป็นเช่นนั้น ให้เวลาเรียนรู้และดูใจซึ่งกันและกัน มันอาจจะมีปัญหา มันอาจจะมีอุปสรรคเพื่อเป็นบททดสอบ ขอแค่คุณลองเปิดใจดูแล้วกัน มันจะอาจจะนะ มันอาจจะได้เจอคู่ครองที่ดีที่ตอบโจทย์และเติมเต็มหรือมงลงถึงขั้นได้แต่งงานแต่งการเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน หลักๆเนี่ย เงินจะดีโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพค้าขายนักธุรกิจต่างๆเรื่องการเงินจะคล่องตัวมากขึ้นแต่หลักๆก็ยังเป็นเรื่องของน้ำพักน้ำแรงอยู่ดีคุณจะหวังในเรื่องของโชคดีหรือโชคช่วยอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎมันเป็นเงินที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อกำลังแรงกายของคุณแต่โดยรวมนะหยาดเหงื่อแรงกายของคุณนี่แหละจะทำให้คุณภาคภูมิใจแล้วในสัปดาห์แรกนี้คนวันอังคารมีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนหรือประสบความสำเร็จจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจทำอะไรบางอย่างแล้วทำให้ได้โบนัสได้เงินได้ผลตอบแทนหรือได้คอมมิชชั่นหรืออาจจะเป็นกำไรเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำก็ได้ เรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพในช่วงนี้หลายๆราศีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการกิน โดยเฉพาะเรื่องของน้ำหนักตัว ทุกๆราศีทุกๆวันเกิดมีเกณฑ์ว่าน้ำหนักตัวจะขึ้น คนวันอังคารให้ระมัดระวังอ้วนลงพุงนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศแล้วนั่งอยู่กับที่ กินชาไข่มุกบ้างแหละ กินขนมหวานต่างๆ กินบิงซูบ้างแหละ ให้ระมัดระวังโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดัน แล้วก็โรคหัวใจ แล้วให้ระมัดระวังไขมันอุดตันนะ หรือบางคนนั่งอย่างเดียวเลยกินแล้วนอน กินแล้วนั่งไม่ได้ออกกำลังกาย ให้ระมัดระวังอ้วนลงพุงนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าน้ำหนักจะขึ้นมากๆ ดังนั้นคนวันอังคารให้รู้จักเรื่องของการกินบ้าง กินผักกินใยกินผลไม้กินอะไรบ้าง แล้วก็พยายามออกกำลังกายนิดนึง ไม่งั้นเนี่ยอ้วนหรือน้ำหนักตัวขึ้นห้ามมาบ่นนะคะ เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ปากของคุณนะ ส่วนการเสริมดวงก็แนะนำว่าให้สักการะบูชารัชกาลที่ 5 พระปิยมหาราช แล้วก็ไหว้ขอพรพระพิฆเนศควบคู่กันไป การงานการติดต่อต่างชาติ แล้วก็คนที่เล่นหุ้นหรือพวกที่ทำธุรกิจออนไลน์ หรือคนที่ทำการค้าต่างๆ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจทุกประการแน่นอน ยังไงก็ขอฝากเพจ Jinnimeehin ใน Facebook และ Instagram ด้วย แล้วก็ขอฝากกดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ YouTube Somma Taro ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ